ป้า ถูพื้นภาษาอะไรเนี่ย
เออป้าขอโทษค่ะ แต่ว่าป้าก็ถูหลบๆแล้วนะคะ
หลบอะไร ถ้าหลบมันจะโดนเหรอ แล้วนี่รองเท้ามันเลอะ จะรับผิดชอบยังไง
ป้าขอโทษค่ะ เดี๋ยวป้าเช็ดให้นะคะ
หยุด สกปรกคิดได้แค่นี้เหรอ
ป้าโอเคใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรนะคะป้า บอสเขาก็ปากแบบนี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะป้า อย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ
คนประเภทวัวลืมตีนอย่างนั้น ป้าก็ไม่อยากจะถือสาหรอกค่ะ เดี๋ยวก่อน เงินจะซื้อน้ำกินยังไม่มีเลยเหรอ อะเอาของป้าไปก่อน แล้วอย่าไปเก็บน้ำข้างทางกินละมันสกปรก
ขอบคุณครับป้า ปกติผมก็หยอดตู้กดน้ำแหละครับ แต่ว่าแถวนี้ไม่มีตู้เลย
แล้ววันนี้ได้กินข้าวหรือยัง เอาไปกินนะ จะได้มีแรง
ขอบคุณครับป้า
ตอนมันจนนะ ป้าเห็นตั้งแต่100 เมตรยังดูออกว่าน่าสงสารเลย พอมันรวย ใครจะคิดว่าเป็นแบบนี้ ทั้งที่ป้าเคยซื้อข้าวซื้อน้ำให้มันกินนะ ยังดูถูกป้าขนาดนี้เลย
หนูเข้าใจนะคะป้าว่าป้ารู้สึกยังไง แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะป้า ในเมื่อบอสเขาเป็นแบบเนี้ย เราก็ต้องทำตัวให้ชิน
แกปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อก่อนฉันยืนแจกใบปลิวอยู่หน้าบริษัท ไม่เห็นมีโจรกล้าเข้าสักคน ทั้งๆที่ฉันไม่ได้เป็นยามด้วยซ้ำ
คือผมมั่นใจว่าผมเดินเช็คดีแล้วนะครับ กล้องวงจรปิดผมก็ดูแล้ว แต่
นี่แกกำลังจะบอกว่าทำได้ข้อมูลของบริษัทหาย ไม่ได้หายเพราะโจร แต่หายเพราะฉันหาไม่เจอใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ถ้าข้อมูลหลุดออกไป แล้วบริษัทเสียหาย ยามจนๆแบบแกจะมีปัญญารับผิดชอบไหม
แต่ผมเช็คดีแล้วนะครับ
ถ้าเช็คดีแล้วของมันจะหายไหม นี่แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ มีอะไรไม่มีงานทำกันเหรอ
เออคือไทม์ไลน์ที่บอสกำลังตามหา มันไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ
ไม่หายบ้าอะไร ก็ยังเห็นกันอยู่ว่ามีโจรเข้ามาขโมยข้อมูลในบริษัทอะ ทั้งหมดเนี้ย มันเป็นเพราะแก เพราะแก เพราะแกคนเดียวนั่นแหละ
คือพวกเราช่วยกันหาแล้วค่ะ มันตกอยู่แถวโต๊ะบอส นี่ค่ะ
คราวนี้แกรอดตัวไปนะ ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ฉันไล่แกออกแน่ จำใส่หัวสมองเอาไว้ ยืนทำอะไร ไปทำงานกันได้แล้ว
ห่านเป็นบ้าอะไรของมันวะ พี่ให้
ขอบคุณครับพี่
เมื่อก่อนหานมันเป็นคนสู้ชีวิต งานอะไรที่ทำแล้วได้เงิน มันก็พร้อมทำหมด ผมเห็นมันแล้วก็อดนึกถึงตัวเองไม่ได้ เพราะผมเองก็เคยลำบากมาก่อน มานี่มานี่
ขอบคุณครับ
ผมไม่คิดเลยนะ ว่ามันจะตอบแทนผมแบบนี้
มันก็จริงละค่ะ บอสคนนั้นอ่ะเขาไม่ใช่หานคนเดิมที่เรารู้จักต่อไปแล้ว
นี่พวกแกมีปัญญาคิดงานได้แค่นี้เหรอฮะ
บอสคะ แต่พวกเราก็แก้ตามบีฟที่บอสบอกไปเป๊ะเลยนะคะ
ยังจะมีหน้ามาเถียงอีก ทำงานได้แค่นี้ยังจะมาหวังเงินเดือน แต่ก่อนฉันเป็นคนไม่เคยมีอะไร แต่ฉันก็ถีบตัวเองขึ้นมาได้ขนาดนี้ แล้วพวกแกล่ะ มีปัญญาทำแบบฉันไหม อ๋อ แต่ฉันคงลืมไป ถ้าพวกแกมีปัญญา คงไม่ได้เป็นแค่ลูกจ้างแบบนี้หรอก
บอสคะพวกเราทำผิดถึงกับต้องดูถูกพวกเราขนาดนี้เลยเหรอคะ
ถ้าอยู่ที่เนี่ยแล้วคิดได้แค่นี้ก็อยู่เป็นลูกจ้างเงินเดือนต่ำๆแบบนี้ไปทั้งชาติเลย
ถีบตัวเองได้งั้นเหรอฉันเลยอยากช่วยถีบแรงจริงเลย
จริง ด่าแต่คนอื่น ไม่ดูสภาพตัวเองมาก่อนเลยสักนิด
ฉันไม่น่าไปสงสารคนอย่างมันเลย
จะไปกินข้าวร้านไหนอ่ะ
ร้านเดิมไหมล่ะฉันอยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณคะโอ๊ยคุณคะ ไหวไหมคะเนี่ย
กินน้ำก่อนนะคะเผื่อจะดีขึ้น นี่ค่ะ
ขอบคุณทุกพี่มากเลยนะครับที่ช่วยผม
ไม่เป็นไรหรอกพวกเรายินดีช่วย
แล้วทำไมคุณถึงมาแจกใบปลิวหน้าบริษัทพวกเราได้ล่ะคะ
คือ ผมตกงานนะครับยังหางานใหม่ไม่ได้เลย เงินที่มีก็ไม่พอใช้ด้วย ก็เลยต้องมาแจกใบปลิวแล้วก็หาเก็บขวดขายประทังชีวิตนะครับ แต่ยังไงผมก็ต้องดิ้นรนต่อไปขอบคุณทุกพี่ทั้ง3คนมากเลยนะครับที่ช่วยผม
เออแป้ง ฉันได้ยินมาว่าโรงงานแถวบ้านแกเปิดรับสมัครพนักงานนี่
เออใช่ คุณลองไปสมัครดูสิคะ
จริงเหรอครับเดี๋ยวผมลองไปสมัครดูขอบคุณลูกพี่ทั้ง3คนมากเลยนะครับขอบคุณครับ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กเมื่อกี้อร่อยมากเลยเนาะ
ตอนนั้นมาขอบคุณพวกเรายกใหญ่ที่แนะนำให้มันมีงานดีๆทำแต่พอตอนเนี้ยนะจิกหัวด่าพวกเราอย่างกับพวกเราไปเผาบ้านมันอะ
รวยแล้วเป็นแบบเนี้ยอย่ารวยเลย กลับไปจนแบบเดิมเถอะ
เออฉันโคตรเกลียดขี้หน้ามันเลยอยากจะเหยียบหน้ามันแล้วก็ไปตะโกนใส่หน้ามันด้วยนะว่าไอ้ห่านแบบเนี้ย
เซ็งว่ะ ฉันนี่อยากลาออกจากงานมากๆเลย ไม่อยากจะเจอหน้ามันแล้ว
ก็ถ้าไม่อยากอยู่เราจะมารออะไรล่ะ
ลาออก ลาออก นี่ก็ลาออก พวกนี้เลี้ยงเสียข้าวสุกจริง
ตลกดีเหมือนกันเนาะตั้งแต่พวกเราออกจากบริษัทนั้นมาชีวิตพวกเราก็ดีขึ้นมากเลย
จริง ไม่รู้ว่าเราทนไปได้ยังไง ไม่มีหารปะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงอ่ะ
คงเป็นเพราะนิสัยที่เห็นแก่ตัวดูถูกคนแล้วก็เอาเปรียบคนอื่นใครเขาอยากจะทำงานด้วยล่ะ
เห็นมันสภาพเนี้ยอดนึกถึงวันแรกที่เจอไม่ได้เลยอะ
อืมน่าสงสารว่ะไอ้หารตอนเนี้ยไม่เหลือคราบบอสขี้เหวี่ยงเหมือนในหัวฉันเลยว่ะ
ถึงตอนเนี้ยไอ้หานมันจะน่าสงสารขนาดไหนเนี่ยแต่ก็อย่าลืมนะว่ามันเคยทำอะไรกับพวกเราไว้บ้าง
ที่ผ่านมามันก็ทำตัวเองทั้งนั้นอุตส่าห์มีบริษัทใหญ่โตมันก็ทำลายด้วยมือมันเองเลยต้องกลับมาอยู่จุดเดิมอีกครั้ง
นี่แหละนะตัวตนที่แท้จริงของมัน ก็ปล่อยให้มันคงคอนเซ็ปต์เดิมต่อไปนี่แหละ